<c oughs> มาเล่าสู่ท่านฟังเพราะว่าเป็นแนวทางปฏิบัติและการปฏิบัตินี่เป็นการปฏิบัติเพื่อมรุลมมรรคผลก็ไม่ใช่มรรคผลในสมัยที่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงพระชนอยู่เป็นสมัยปัจจุบันที่เรายังรู้จักพอสออยู่ในเองหรือว่าเป็นพอสอถอยหลัง จากนี้ไปไม่นานนักสำหรับปฏิเัธาของท่านบันเท่านี้จะขอย่อลงให้สั้นที่สุดเพื่อเป็นแนวทางกองบรรดาท่านหลายที่นำไปประพฤติปฏิบัติถ้ายาวเกินไปแล้วก็ฟังมันยุง่งความจริงก็ไม่มีอะไรมากมันอยู่ที่กำลังใจจริงเท่านั้น คือว่าเราจะจริงกันตอนไหนจริงดีหรือว่าจริงเรวถ้าเราจริงดีมันก็ได้ดีถ้าเราจริงเรวมันก็ได้เร็วคาว่าสัจจะมันได้สองอย่างได้ทั้งจริงดีแล้วก็จริงเรวและนี่สำหรับปฏิบัติท่านสำหรับท่านโบเท่าก็คงจะเหมือนกับพวกเรา ว่าคงจะจริงทั้งดีแล้วก็คงจริงทั้งเลวมาก่อนคนทุกคนเกิดมาในโลกไม่มีใครเป็นพระ้าหันมาจากทองพ่อทองแม่ในคนทุกคนที่เกิดใหม่โลกก็ทำทั้งความดีและความชั่วร่วมกันไม่ใช่พลูมาจากทองแม่แล้วก็พบแต่ความดีสร้างความดีเสียทั้งหมดฟังกันต่อไป เมื่อท่านไปพบหลวงพ่อเนียมผมเยกขอสรุปทั้งหมดเพราะว่าปฏิปทาของครูบาอาจารย์สมัยนั้นเป็นปฏิปทาที่ไม่งอโรคสิทธิ์ไม่ใช่ว่าท่านจะตั้งหน้าตั้งตาสแสวงหารโรคสิทธิ์แต่จะถือว่าท่านเป็นพระที่มีใจคับแคบมันก็ไม่ถูก คือถ้าต้องการแต่คนดีเหมือนกับคนที่นักเล่นแร่แปรธาตุสมัยนั้นเขาเล่นแร่แปรธาตุกันมากเขาแร่ต่างๆมาผสมกันเข้าซัดให้เป็นทองล้อมให้ไล่ขี้ออกหมดแล้วก็ทำให้เป็นทองคำตามวัดตำวาต่างๆเขาก็เล่นกันมากพระชชอบเล่น เป็นนักวิทยาศาสตร์ที่ไม่ต้องไปเรียนมาจากต่างประเทศแต่ส่วนใหญ่ที่ทำได้มันจะเป็นนักคือมันคคล้ายๆกับมีทองผสมกับทองแดงแต่ว่าบางท่านก็สามารถทำเป็นทองคำได้โดยที่ไม่ต้องข้ามน้ำข้ามทะเลไปเรียนที่ไหนผมเองเจอหลายท่านเวยกันที่มีความรู้ประเภทนี้ แน้แต่และท่านก็ดีมาทำได้แล้วก็เช็คตรวจเห็นว่าเป็นทองคำแท้จะทำขึ้นมาก็เฉเพาะในการสร้างท้ารวรัตถุในพระพุทธศาสนาเท่านั้นไม่นำวิชาความรู้ความสามารถส่วนนี้ไปสร้างตัวให้มันเกิดสุขเป็นมหาเศรษฐีถ้าสร้างโบสถ์สร้างเช่าลาคันเบเรียนสร้างวัดสร้างวาท่านทำ ทำเฉพาะด้านวิหารฐานนอกส่วนอื่นนอกจากนั้นใครไปจ้างท่านก็ไม่ทำซื้อท่านก็ไม่ขายกำลังใจนักเล่นแปรธาตุดีมีความเข้มแข็งชั้นใดครูบาอาจารย์ที่สอนพระกรรมฐานในสมัยนั้นก็มีความเข้มแข็งเช่นนั้นนักเล่นแร่แปรธาตุเขาจะหาเฉพาะแร่ที่มันจะเป็นประโยชน์ เอามาผสมกันเข้าจะเป็นนาคได้จะเป็นทองได้เขาจึงจย่าเอาถ้าหกากว่าจะเป็นแร่ประเภทไหนก็ตามจะมีคุณค่าสวยงามขนาดไหนก็ตามถ้าไม่สามารถจะผสมเป็นนาคได้เป็นทองได้ท่าก็ไม่ประสงค์ข้อนี้มีประมาณชั้นใดคณะครูบาอาจารย์ที่สอนพระกรรมฐานก็เหมือนกัน ท่านก็ไม่ต้องการคนศักแต่ว่าคนเดินนักปฏิบัติศักแต่ว่าปฏิบัติเปในเพียงเห็นชาวบ,บ้านเขาทํากันก็จะทําท่านไม่ต้องการท่านต้องการคนที่มีความจริงในด้านดีหรือไม่ต้องการที่คนมีความจริงในด้านเลวยินั้นในสมัยที่ท่านวุฒาไปหาครูบาอาจารย์องค์ใดก็ตามข้อสรุป ตามบันทึกของท่านก็มักจะถูกครูบาอาจารย์เทศเอาซะก่อนด่าเอาบ้างว่าเอาบ้างทำทุกอย่างให้เกิดความโกรธจะได้มีความเบื่อหน่ายแต่ว่าเมื่อเห็นว่าทนได้ก็สอนดีทุกท่านตัวอย่างเช่นหลวงพ่อเนียมหลวงพ่อเนียมนี่เป็นพระที่คนทั้งหลายบ้าน,กนใกล้เขาหาว่าท่านบากว่าจะรู้ว่าดีได้เขาว่าเนียมจะตายเสียแล้ว มารู้กันดีจริงๆคนใกล้ๆในเมื่อพ่อเตียมตายเป็นนานแล้วคนอื่นเขาไปคว้าความดีกันมาหมดนี่เป็นกฎธรรมดาของพระพระจะดีขนาดไหนก็าตามคนใกล้ไม่เคยเห็นความดีมีแต่คนดีเขาอยู่ไกลเท่านั้นจึงจะรู้ความดีกว่าจะรู้ว่าดีเขาหมดตายไปแล้ว พอตายไปแล้วทำไงก็อ้างที่ว่าฉันเป็นูกสิษธิ์ต้นกุฏิฉันเป็นอย่างนั้นฉันเป็นอย่างนี้เป็นคนกไลชิดนี่เป็นเรื่องหลอกหลวงโลกสมัยที่หลวงพ่อเนียมท่านดาท่านว่าท่านทำทุกอย่างเพื่อให้โกรธในเมื่อท่านผู้เท่าคณะของท่านไม่โกรธว,วันที่สี่ท่านถามว่าเองไม่โกรธหรือท่านก็บอกว่าท่านจะโกรธทำไมให้โกรธมันเป็นไฟ โทสักขีไฟคือโทสะมันเผาผลาญใจใร้อยคนที่มีความโกรธไม่มีความสุขคนที่มักโกรธหาความดีไม่ได้หลวงพ่อเนียมท่านก็ยิ้มเพิ่งมีการยิ้มในวันนั้นยิ้มแล้วก็บอกว่านี่พวกพวกมึงด่ากูหรือไงนั่นก็บอกก็ไม่แท่นท้นท่านมาเดนด่ดา แล้วก็ถ้านก็ถามว่าที่กูดา่ามึงเนะี่ยมึงไม่โกรธหรือท่านู้เฒ้าก็ตอบว่าหลวงพ่อไม,ม่ได้ด่าผมหลวงพ่อดา่าใครต่อใครป้นเปลี่ยนไปหมดเีอพวกผมอยู่นี่หลวงพ่อไม่ได้ด่าเลยดา่ยดาโคตรพ่อโคตรแม่นี่มันเลยผมไปหมดจะไม่ถูกผมหรอก ในโคตรพ่อโคตรแม่ของผมท่านจะรับหรือไม่รับก็ไม่ทราบท่านตายไปหมดแล้วท่านได้ยินหนือไม่ได้ยินก็ไม่ทราบองพ่อก็อหัวเราะชอบใจเออแล้วก็บอกเออไอ้คนกุงเก่านี่มันยังงี่นะไอ้ครูมาอาจารย์ก็มันแบบนี้หน้าด้านหูด้านใจด,าดา้านด่าเท่าไหร่ก็ไม่เจ็บไอ้ลูกศิษย์ของมันก็เหมือนกันมันคงจะสั่งสอนกันมาเอา้าถ้าไม่โกรดทนได้เชิญ วันนี้ไปหาข้านในกุติตอนนี้เองบรรดาท่านทั้งหลายยามเวลาที่เข้าไปหาท่านยามนั้นเรามองกันตาตามบันทึกของท่านบุตเทาท่านบอกว่าโอ้โ oh หผิดไปถนัดยามที่เห็นในการก่อนนุ่งผ้าลอยชายเอาผ้าอาบไปพื้นหนึ่งคลองขอ เดินไปไม่มีจีวรไม่มีอัางสทาทำท่าเหมือนกับขอประทานอภัยเพราะว่าพระพ่อน่ยมท่านเป็นพระที่มีความสําคัญที่เราเห็นกันว่าคนที่ไม่มีวัฒนธรรมหรือว่าคนบ้าบ้าบวรนั่นเองแต่ถ้าว่าโบราณท่านบอกว่าคนประเภทนี้เป็นประเภทผ้ากีริ้วห่อทอง เนื้อแท้น้ำจิตของท่านเหมือนก็บเพชรที่ใสเป็นแก้วเวลาที่เข้าไปพบเวลานั้นก็มีความแปรวปราเป็นพระหนุ่มนงสบงทรงชีวรพาดสังคติตะเกียงตะเกียงกระจุกเล็กๆแสงสลัวสลัวแต่ถ้าว่าในห้องนั้นมีแสงสว่างผิดปกติคล้ายกับตะเกียงจะพายุสองสามลูกเข้าไปจุดไว้ มองดูหน้าท่านกลายเป็นพระหนุ่มผิวพรรณผ่องใสอิ่มเอิบสวยสดงดงามขณนะท่านบุเท่าเข้าไปจักถอยหน้าถอยหลังว่าเอ๊ะนี่หลวงพ่อเนียมใช่หรือไม่ใช่ในได้สดท่านก็กวักมือยิ้มบอกกัมาเถอะใช่ไม่ผิดตัวล็อกอย่าเพิ่งไปสงสัยในห้องนี้มันมีคนเดียวฉัน ท่านนันท่านผู้เท่าเข้าไปกราดต้นประเสกการพร้อมด้วยดอกไม้ทูกเทียนท่านก็เลยบอกว่าไอ้ฉันเนี่ยมันเป็นอย่างนี้มันก็ไม่แน่ทีเขาว่าบ่าวบ่าบ้าบอา,า,า,าก็ทกุกทั้งนี้ก็เพราะว่าบางทีชิงนหนุ่มบางทีเชี่ยแก่เอาละเรื่องนั้นยกไปเรื่องคันคันห้าไม่มีความหมายจะถืออะไรเป็นสาระสาระที่เราต้องการก็คือธรรม ทำส่วนใดที่เธอต้องการทำส่วนน,วนั้นเธอมีแล้ว,ท,ว,ท,วทุกอย่างเพราะว่าครูบาอาจารย์ของเธอสอนมาแล้วทั้งหมดที่เธอมาหาฉันนี่ก็มาตามครูบาอาจารย์สัง่งนึกว่าคิดว่าฉันเป็นผู้วิเศษแต่ความจรงิงฉันไม่มีอะไรวิเศษเลยขันห้าของฉันมันก็เลวมันจะพัง สภาพร่างกายก็ไม่ดีความจดจำก็ไม่ดีอะไรก็ไม่ดีทุกอย่างมันหาความดีอะไรไม่ได้ฉะนั้นเธอจงอย่ายึดถือขันห้าเป็นสำคัญจงอย่ามีความเข้าใจว่าขันห้ามีความหมายขันห้าไม่เป็นที่พึ่งขันห้าไม่เป็นสรณะขันห้าไม่เป็นปัจจัยให้เราเกิดความสุข ขันห้าเป็นดินแดนนำมามาซึ่งความทุกข์ขันห้าไม่กิรังอย่างยืนมันมีความเกิดขึ้นในเบื้องต้น <c oughs> แล้วก็มีความแปรปรวนไปในด้ดนกลางมีการสลายตัวไปในที่สุดขอเธอจงหยืดอย่าถือความสำคัญของขันห้าของฉันเป็นประโยชน์เป็นอันว่าพอเริ่มต้นท่านก็หลอกขันห้าเขาเต็มเป่า แล้จงจำไ้ด้วยว่ามันไม่ใช่แต่ขันห้าของฉันเท่านั้นแม้แต่ขันห้าของเธอก็เหมือนกันขันห้าของคนอื่นใดก็เหมือนกันขันห้าของสายก,ก็เหมือนกันแม้วัตถุธาตุต่างๆที่เป็นธาตุสีคือธาตุน้ำธาตุดินธาตุลมธาตุไฟก็เหมือนกันไม่มันไม่ใช่ฐานที่ตั้งของความสุขมันเป็นฐานที่ตั้งของความทุกข์ มันไม่มีสภาพทรงตัวไม่มีอะไรจรังย่างยืนในที่สุดมันก็สลายตัวที่พระพุทธเจ้าทรงตรัสว,ว่าอนัตตาเอาเคาแล้วนั้นหลังจากนั้นท่านก็ถามว่าเธอต้องการอะไรความจริงท่านผู้เท่าเล่าไว้บอกว่าท่านจะไม่สอนต่อไปก็พอแล้ว พวกเราที่มาเนี่มาก็อยากฟังอย่างนี้อยากฟังเรื่องของขันห้าว่าสภาวะตามความเป็นจริงมันยังไงเพื่อเป็นการยืนยันกับคำสั่งสอนของหลวงพ่อปานเมื่อท่านพูดจบคณะท่านบุเท่าก็กล่าบมัว่าิสกการพระหลวงพ่อขอรับสิ่งนี้ผมต้องการในหลวงพ่อพูดหมดแล้ว แต่ว่ายังเหลืออยู่นิดเดียวเท่านั้นแหละครับเหลืออยู่นิดหนึ่งว่าพวกผม <c oughs> สิ่งที่มีความประสงค์นั่นก็คืออรหัตผลอยากจะทราบว่าพวกผมนี่จะเป็นผ้าหลังก็เขาได้ไหมท่านก็ยิ้มยิ้มแล้วก็บอกว่าเรื่องนี้เธอไม่น่าจะถาม ว่าในเวลาใดที่ทำพระธรรมคำสั่งสอนขององค์สมเด็จพระจอมไตรยยังมีครบถ้วนทั้งพระธรรมระวินในในขณะนั้นถ้าคนเอาจริงเป็นพระหัน์ได้หมดทุกคนขณะท่านบุท่าจะในกลาวต้องมเสกการอีกครั้งหนึ่งถามว่าทั้งนี้ต้องอาศัยบารมีใช่ไหมครับ ถ้าบารมีไม่ดีพอก็เป็นพระอรหันต์ไม่ได้ท่านตอบว่าบารมีไม่ดีนะไม่เมียบารมีทุกบารมีดีหมดเว้นไว้แต่ใจคนมันไม่ดีถ้าบารมีเท่านั้นเอาคนแล้วก็กราบเรียนถามว่าคณะของพวกผมที่มาด้วยกันสามคนสามองค์ <c oughs> จะมีใครบ้างได้เป็นพระอรหันต์ ท่านมองหน้าคนนั้นครั้งมองหน้าคนนี้ครั้งมังมองหน้าคนนั่นงครั้งท่านก็เลยบอกว่ามันเป็นทุกคนะนะั่ะถ้าเอาจริงมันก็ได้เป็นถ้าไม่เอาจริงมันก็ได้ไม่ได้เป็นก็เลยกราบเรียนถามท่านตามบันทึกท่านกล่าวว่าเป็นกันเมื่อไรเขาอยากเป็นเมื่อไรก็เป็นมานั้น แต่ว่าไอ้คนที่มันมากันสามคนไอ้คนหนึ่งมันปรารถนาพุทธภูมิคนนี้จะเป็นที่หลังเขาจงน้าเยียบเรื่องใจจากพุทธภูมิเมื่อไรเป็นอรหันต์เมื่อน,นั้นแต่ว่าต้องใช้เวลาเกินกว่ายีสา่สิบพรรษาสำหรับเจ้าสองคนนั้น เพียงแค่ปรรษาที่สองมันก็ได้อารหันพร้อมไปด้วยปฏิสัมภิทาญาณแต่ว่าสมัยนั้นเขานิยมเรียกกันว่าพระอภิญญาแต่ความจริงเป็นปฏิสัมภิทาเพราะเขาได้สมาบัดแปกันต่อต้นนั้นไปก็ขอศึกษาว่า <c> ต <oughs> ิเวทาเพื่อความเป็นอรหรัน เ่็นก็บอกว่าปฏิปทา,าเพื่อความเปรียหันนี่มันไม่มีไม่มีอะไระสอนเธอเพราะว่าอาจารย์ของเธอสอนมาแล้วทั้งหมดแต่ถ้าว่าอาจารย์ของเธอเป็นพระโพธิสัตว์จึงไม่มีความมั่นใจในการบรรลุมรรคผลของรู้สิทธิ์นี่เป็นการหนึ่งคนที่เขาทำไม่ได้ไม่ถึง เขาไม่มั่นใจในตัวเองเขาไม่เชื่อว่าเขาสอนถูกแต่ความจริงเขาสอนถูกแต่ว่าเขาไม่บอกจุดให้ลงทั้งนี้เพราะอะไรเพราะว่าคนที่ปรารถนาพุทธภ,ภูมิจะทรงอารมณ์มิปัสนายนคู่กับสมถภาวนาโดยเฉพาะอ,อย่างยิ่งสมถภาวนาต้องศึกษาจบจุดทั้งหมด คือทั้งกรรมฐานสี่สแล้วก็มหามหาปฏิปทานนสูตรแล้วก็มีสูตรอื่นอีกมาก <c oughs> จะต้องทรงคุณธรรมนั้นทั้งหมดเพราะเป็นผู้ทรงความดีมากมีกําลังใจสูงที่เรียกว่ามีบารมีสูงมีฉชนั้นเขาจะเป็นพระพุทธเจ้าไม่ได้แต่ความสนใจในปฏิปทาสุน,นีของเขามีครบ ในด้านมิปะสนายายก็มีแต่ถ้าว่าจะบรรลุมรคลส่วนใดส่วนหนึ่งไม่ได้เขาจึงไม่กล้ายืนยันแต่ความจริงคําสอนมันนั้นเขาสอนครบเขาสอนครบทุกอย่างเมื่อเธอต้องการฉันจะบอกให้การเป็นพระโสดาบันก็ดีการเป็นพระศีทาคานาคาลหลังก็ดี เขาศึกษากันตัวเดียวคือสกายทิฐิเมื่อตัดสกายทิฐิได้ตัวเดียวก็เป็นพระรหันแต่ได้ว่าตอนที่จะตัดสกายทิฐิเธอจงปฏิบัติตามนี้นะก่อนที่จะใช้อารมณ์วิปัสนาญาณอันดับแรกเข้าฌานให้ถึงที่สุดที่เธอทรงได้ เข้าฌานออกชานสลับกันมาสลับกันไปให้มันมีการทรงตัวแล้วทำจิตให้ทรงในชานให้แนบสนิททรงตัวมีความสุขที่สุดโดยเฉพาะอย่างยิ่งพวกเธอทั้งหมดได้สมาบัตแปดมาแล้วและก็ศึกษาด้านในพิญญามาแล้วอย่างนี้เป็นของไม่ยากไม้ได้มีปัสนาญาณ ใช้กำลังสมาบัตแปดเป็นกำลังใหญ่ทรงใจให้ทรงจุตตัวและถอยหลังไม่ถึงอุปจารสมาธิพิจารณาขันห้าว่าขันห้ามันเป็นภัยสำหรับเรามันเป็นมัตตุธาตุที่สร้างเตชทุกข์สร้างเดชโทษไม่มีอะไรเป็นปัจจัยของความสุขมองดูขันห้าสิ คือร่างกายเกิดเราต้องเลี้ยงมันเท่าไรมันชอบอะไรเราให้มันกินทั้งหมดแต่เราไม่ต้องการจะป่วยแล้วก็มันก็ยังขืนป่วยเราไม่ต้องการจะเพียมันก็เพียเราไม่ต้องการจะแก่อย่างฉันนี่ถ้าว่าอย่างนั้นฉันก็ไม่เคยต้องการให้มันแก่มันก็แก่ ในคนที่เขาตายไปก่อนเราเขาไม่ต้องการจะตายมันก็ตายเนี่ยมันในเมื่อขันห้ามันมีความเลวรามอย่างนี้เราจะคบคาสมาคมมันเพื่อประโยชน์อะไรอันดับแรกตั้งใจจับจุดไว้เพื่อความเป็นประสู์ดาบันระงับความพอใจในขันห้าเสียคิดว่ามันตายเสมอแล้วส่งศินให้บริสุทธ ศีลควรทําเป็นศีลานุสติกรมาศีลานุสติกรรมาฐานทรงศีลให้เป็นกําลังฌานคําว่าฌานคือทรงอารมณ์อยู่ในศีลตลอดวันตลอดคืนไม่ยอมไม่ศินบกพร่องจากใจไม่ใช่ต้องไปนั่งหลับตาปีส่งชานลืมตาเดินไปเดินมาเลี้ยงหมูเลี้ยงหมาคุยกับหมาคุยกับแมวศีลส,ส่งตัวใช้ได้ เจอหน้าคนเขนาดา่าเขาว่าเขานินทาศีลเราไม่หวั่นไหวใช้ได้น้อมใจเคารพในคุณพระรัตรนตรัยเต่สามรายการคือทรงพระกรรมฐานสามอย่างให้เป็นฌานคือพุทธานุสติธรรมานุสติสังคานุสติให้ทรงตัวความจริงสิ่งทั้งหลายเหล่านี้เธอทรงได้หมดแล้วนี่ต้องมานั่งสนอะไรกัน เว้นไว้แต่จิตใจอย่างเดียวคืออารมณ์ผนิพานเธอยังไม่มั่นใจเท่านั้นฉะนั้นจงตัดสินใจใช้อ,อุปสมานุสติกรรมฐานให้ทรงตัวเจ้าสองคนข้างซ้ายท้าไมอย่างนั้นใช้กำลังแห่งพิญญาสมาบัติของเธอขึ้นไปนมเสการองค์สมเด็จปะสสมมาสัมพุทธเจ้า เ้วศึกษากับท่านโดยตรงท่านจะชี้จุดมาให้พวกเธอแล้วเธอจงปฏิบัติตามจุดนั้นมันไม่ช้าไม่นานกำลังสมาบัติแปดราพิญญาของเธอสามารถจะช่วยเธอเปรพันอรหัน์ได้ภายในเจ็ดวันก็ได้ภายในเจ็ดเดือนก็ได้แต่คำว่าเจ็ดปีไม่มี สำหรับคนที่ทรงภิญญาหกและไปสมิทายานอย่างเร็วที่สุดภายในหนึ่งเดือนก็ได้ให้รักษา,ากำลังใจตามนี้และสำหรับเจ้าคนนี้ปรารถนาพุทธภูมิเองไปไม่รอดอาจารย์เองบอกแล้วว่าสิบปีออกจากวัดนั่นอาจารย์เขารู้ เพราะเองไม่สามารถจะรักษากำลังพระโพธิสัตว์ไว้ได้จะต้องปฏิบัติตัดทางต่าภายหลังแต่ว่าต้องถึงเวลานั้นก่อนเวลานี้ต้องสร้างบารมีอื่นเพิ่มเติมเพราะในฐานะเป็น,ปน,ปนพระโพธิสัตว์และเวลานั้นมาตัดสินใจรัดภายในเดือนเดียวก็สำเร็จพักผลเว้นอันว่าท่านก็สอนอะไรไม่มาก ให้บกอกว่าจงจำไว้ว่าพระโสดาบันนะไม่มีอะไรกำลังใจที่ท่งเป็นฌานเธอมีอยู่แล้วเป็นไว้แต่ว่าขาดอุปสมานุสติกรมฐานกลับไปใช้อุปสมานุสติกรรมฐานให้ท่งตัวแต่ความจริงมันก็ไม่มีอะไรแล้วนี่วะแกไม่ยึดไว้เป็นอารมณ์โดยเฉพาะเท่านั้นโมไปเล่นสมาบัติกันเพลินไปโมไปเล่นอภิญญากันเพลินไปมันก็ใช้ไม่ได้ ว่าใช้ไม่ได้มันก็ไม่ถูกอาจารย์เขาเก่งอย่างนั้นเขาเอาแค่นั้นไอตัวลูกศิษย์มันก็ไปแค่นั้นตอนนี้อาจารย์ก็เห็นว่าเธอจะไปไกลในด้านสาวกับภงมิเขายังส่งมานี่ถามท่านว่าสำหรับพระสกิทาคามีท่านบอกไอ้นี่กูใหม่สอนบ่อยสกิทาคามีกับกับพระโสดาบันมันก็คล้ายคลึงกันกำลังของพวกแกมันเลยไปแล้วนี่ ถ้าถามถึ่อนาคามีมันก็ท้งบอกมันก็ไม่อยากในเมื่อเราได้สมาบัดแปดได้พิญญาสมาบัติก็ใช้กายยะตานุสติกับอสุภกรรมฐานให้ช่ำใจควบกับเสกายทิฐินอกจากเห็นว่าสุกปรกก็เห็นว่ามันจะสลายตัวเสียด้วยแล้วมันสุกปรกเน่าเละอย่างนี้มีอะไรบ้างที่เราจะพอใจ สำหรับความโกรธความย่ำบาดนั้นเวลานี่แล่ข่มข่มใจได้ด้วยอำนาจของสมาบัตแปดแล้วก็มันไม่หนักอะไรใช,ใช้วิปัสนาญาณคือสกายาติที่โคกเขาไว้ว่าไอคนมันดา่ามันดา่าไม่ถูกเราอย่างที่เองคิดจะนั้นพูดยังมันถูกกันแล้วด่าเขาก็ด่าขันห้าไอ้ขันห้ามันไม่เช่เราไม่เฉียเราให้ายาจะดา่าก็เชิญดา่าไปตามใจ เราไม่สะดุ้งสะเทือนคนด่ดเขาตกนรกไปเองแล้วเรามีเมตตาพอมีหานสีนี้มันก็ได้หมดแล้วนี่วะกรรมฐานสี่สิบเศึกษาหมดไม่เห็นมีอะไรต้องสอนต่อไปเราถามท่านถาม,ถาม,ถามว่าความเป็นพระอรหันต์เป็นยังไงถ้ามืนั่นมันเรื่องขีพงแล้วก็อย่าไปติดในฌานมันเกินไปส่ฌานเราใช้แต่จงถือว่าอย่าติด ในรูปประาำและรูปประาำที่เราได้ว่าเม็นของวิเศษถือว่ามันเป็นกำลังใหญ่ที่ช่วยเราเข้าประหัรประหารกิเลสเท่านั้นและอารมณ์การถือตัวถือตนก็อย่าทะนองตัวทะนองตนว,ว่าผู้วิเศษีนที่มันยังไปไม่ได้มันยังถือตัว,วผู้วิเศษได้พิญญาสมาบัติได้สมาบัติแปลกดีกว่าคนนั้นกูเลวกว่าคนนี่กูเสมอคนอนั้น อารมณ์อย่างนี้ก็ทิ้งไปเสียและไอตัวอุเทจะคืออารมณ์ที่คิดว่าจะอยากจะไปเป็นพรหมจะเป็นเทวดานะั่นเลิกกันต้องการปณิพันธ์อย่างเดียวเท่านี้มันก็เป็นการตัดอวิชาความงโง่พระอรหันต์มีเท่านี้เป็นอันว่าอยู่กับท่านบรรดาท่านพุทธบริษัทอย่าไปเล่าเรื่องละเอียดเลยไม่มีความหมาย เอาความหมายในปฏิปทาที่ท่านสอนเท่านั้นท่านผู้เท่ากล่าวว่าอาศัยอยู่ในวัดของท่านศึกษาให้ท่านฝึกท่านสอนอบรมใช้เวลาประมาณหนึ่งเดือนความจริงสิบวันเศษ็ท่านั้นไห่กลับแล้วแต่ไปโดนพระดื้อไม่กลับมาถึงเวลาหนึ่งเดือนแต่นว้ชชํำชองนี้แล้วท่านก็ไหลกลับไปอยู่เกกะวักลับไปก็แล้วกันเลี่ยงตัวรอดได้แล้ว อรัดาท่านพุทธบริษัททั้งหลายปฏิเวทาของท่านผู้เท่านี่หลวงพ่อเนียมสอนมากกว่านี้จะโดยย่อสรุปและเพียงเท่านี้หากว่าท่านทั้งหลายมีกำลังใจดีแล้วก็จริงในด้านของความดีก็รู้สึกว่าเป็นของไม่แปลกเราเคยฟังกันมาทุกวัน หากว่าบรรดาท่านพุทธบริษัททุกท่านและบรรดาพิสุทธิ์สมจทั้งหลายมีความประสงค์อย่างนั้นก็มีผลฉินนั้นตามที่พระเนียมว่าสําหรับมองโดยวันนี้มองโดยเวลาก็หมดแล้วต่อที่นี้ไปขอทุกท่านพยายามทรงกายให้ตรงดํารงจิตให้มันจะนั่งนอนยืนเดินดก็ได้ตามอัธยาศัย ชิจารณาหระอภาวนากรรมฐา,านไปตามอัิยาศาัยที่ท่านท่านเห็นว่าสมควรจงกว่าท่านเห็นว่าสมควรกับเวลาสําหรับเวลานี้ไม่กําหนดให้พอใจเท่าไรทําเท่านั้นจะนั่งจะยืนจะเดินกันนอนจะนอนก็ได้ตามอธัธยาศัย